สวัสดีครับผม คลิปนี้แซมมาแนะนำรถที่มีการทำแคมเปญปรับราคาลงมาอีกสัก 1 คันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ Honda City 1.5 ตัว SV Plus นะครับผม คันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 105,000 นะครับผม ปรับราคานะครับจาก 379 เหลือ 315,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีคันนี้คันเดียวนะครับสำหรับ Honda City คันนี้เลย ปี 17 นะครับ เกียร์ออโต้ 1.5 ตัว SV Plus นะครับนี่ลองดูสำเนาเล่มกันก่อน ปั๊บนี่ปี 2017 นะครับ 117 แรงม้า 1,500 ซีซีนะครับผม นี่คันนี้เลยหน้าตาตัวนี้คือคันนี้เลยนะครับผมกทนี้ 8425 นะครับ ปี 2017 นะ 117 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ VTEC นะคันเครื่องยนต์ตัวนี้ ฝาเดิมๆ สวยงามอยู่ แต่ว่ายังมีฝุ่นอยู่นะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ปรับราคาแคมเปญลงมานะน็อตเดิมๆ สวยงามนะครับ มีน็อตแก้มนี่ก็เดิมๆ เห็นไหมครับดูใกล้ๆเดิมๆนะ ด้านในด้วยเช่นกันนะเห็นไหมครับ สวยงามดู นี่ซอกนี่เดิมๆนะ นี่ร่องรอยเนี่ยน็อตไม่ขยับเลยน็อตไฟหน้าสวยงามนะ ปุ๊กยึดกับในส่วนของตัวกระจังหน้ายังอยู่ครบๆนะ อีกฝั่งหนึ่งต้องหน้าตาลักษณะเหมือนกันนะเห็นไหมครับสวยงามอยู่ดูด้านข้างนี่มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะนี่สวยงามนะครับน็อตฝาหน้าไม่ขยับนี่ด้านในเห็นไหมครับ สวยงามนะลองดูแก้มก็ได้ไม่ค่อยเห็นนะครับน้ำมืดหน่อย นี่เห็นไหมครับนี่ตัวนี้นะครับนี่สวยงามอยู่เลยนะครับผมไม่ขยับแต่ว่าที่ต้องมีเก็บงานให้ก็คือจะมีในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะอันนี้ต้องทำสีนะแซมเก็บงานให้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของขออนุญาตปิดก่อน กระจก นี่กระจกต้องมีการเปลี่ยนนะกระจกต้องมีเคลมให้ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่ามันร้าวละนะขอคนที่รับได้นะครับผมเปลี่ยนให้แต่ว่าหน้าเดิมๆท้ายเดิมๆนะเลขไมล์ 105,000 นะครับผมราคา 315,000 บาทเท่านั้นปรับราคาลงมาสำหรับเจ้า Honda City นะครับผมภาษียังไม่ขาดนะครับหมดตุลาคมมือเปิดโครเมียมนะครับเป็นตัว Smart Keyless ด้วย นะ นี่เป็นเบาะผ้านะครับภายในนี่ ก็เป็นจะมีรอยเหมือนมีเป็นผ้าที่มันมี นิดๆหน่อยๆครับกันในส่วนกันลื่นนะแล้วก็ เบาะผ้าดำสีดำ นะครับผม คันนี้แซมตรวจสอบแล้วเป็นถุงลมนิรภัย4ลูกนะครับมีคู่หน้า2แล้วก็มีที่ข้างเบาะอีก2นะครับเป็น4ลูกนะ ลองดูซอกเห็นไหมครับซอกข้างใน ไม่ขยับนะซอก ไม่ขยับนะ แผ่นเพจสวยงามนะยังอยู่ครบตอกสนิทชิด สติกเกอร์ไม่มีรอยแงะไม่มีรอยแกะนะครับผม ลองแงะตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบๆเลยสวยงามนะ คอนโซลไม่ได้เป็นหุ้มหนังนะครับเป็นพลาสติกนะนี่หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับแอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะเกียร์ออโต้ นะ ไฟ ไฟ LED ด้วย เห็นไหมครับไฟ LED ด้วย ผ้าหลังคายังสวยงามอยู่นะครับผม นี่เป็นตัวท็อปเลยนะครับของตัว Honda City นะครับ ดูด้านท้ายกันหน่อย นี่ อาจจะมืดนิดนึงนะครับผมแซมหากุญแจไม่เจอไม่งั้นก็สตาร์ทให้ คุณลูกค้าลองดูแล้วนะครับลองเปิดไฟ เพดานหน่อย โอ้ เริ่มไม่ติดแล้ว แบบแต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับผม มาต่อด้านท้ายกันหน่อย นี่ นะครับผม ด้านท้ายก็ มีกล้องมองหลังมาจากโรงงานนะครับ น็อตฝากระโปรงท้าย อาจจะมันสะท้อนนิดนึง นี่น็อตเดิมๆนะน็อตไม่ขยับ ซีลยาแนวนี่เดิมๆจากโรงงานนะครับเล็บจิกไปได้เลย นะ อันนี้เม็ดอาร์คไม่แน่ใจว่า คุณลูกค้าเห็นหรือเปล่ายังมีอยู่นะยังมีอยู่ นะครับ น็อตกันชนไม่เคยไขเลยไม่เคยขยับนะครับผม แล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถที่จะ ปรับได้พับได้ดึงนี่พับราบได้นะ สวยงามอยู่ นะครับ ลองเปิดดู เนี่ยล้อลงล้อไหลนี่ซีลยาแนวจากโรงงานยังอยู่เลยสวยงามนี่คือซีลยาแนวนะครับ อันนี้คือจากโรงงานนะครับไม่ใช่ว่าโดนชนท้ายมานะครับ พับได้อีกฝั่งหนึ่งไม่ขยับเช่นกันนะครับ สวยงามสวยงามอยู่คันนี้นะ 315,000 บาทเท่านั้น นี่ นะถือว่าสวยอยู่เลย นะครับ ปรับลงมาเยอะพอสมควรประมาณ 60,000 บาท ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่พวงมาลัยไม่ได้หุ้มหนังนะครับ ตัวนี้ไม่ได้หุ้มหนังนะ ไม่ได้หุ้มหนัง ก็มีปรับในส่วนของอ๋อมี cruise control ด้วย นี่ครับ cruise control ปรับบวกลบ บวกเติมคันเร่ง ลบ หรือว่าจะเหยียบคันเร่งก็ได้นะ นี่ผม Eco Mode นะ พับกระจกไฟฟ้า ปรับกระจกไฟฟ้านะครับผม ด้านซ้ายจะปรับในส่วนของเครื่องเสียงนะ แบตหมดละนะครับ หน้าจอเป็นนี่นะครับ สวยงาม แผงข้างนะครับ กระจกฝั่งคนขับเป็นอัตโนมัตินะครับ ที่เหลือจะไม่ใช่ออโต้นะครับผม น้ำมันรองรับตั้งแต่ E85 นะครับเบนซินทุกชนิดนะครับผม Honda City 1.5 ตัว SV Plus นะครับผม เลขไมล์150,000 ไอ้105,000นะครับ เลขไมล์105,000 ราคา 315,000 นะครับคันนี้ 315,000 บาทนะครับผม ใครสนใจรีบทักหรือว่าโทรหาแซมได้เลยนะ มีแค่คันนี้คันเดียวนะ 0863543692 นะครับผม 0863543692 นะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามแซมมาโดยตลอดนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ